เฮ้ยฉันคือเจ้าแห่งความเร็วรู้จักป่ะนี่ <laughs> ยิ้มฟันสวยกันเลยทีเดียวเจียวบ้าบ้าเอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกๆคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Brawl Stars กันอีกแล้วนะผมโอ้โหรอเรือผิดที่อีกแล้วกูเราก็อยู่กับแม็กนะผมสายสนับสนุนนะฮะตัวนี้นะครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะผม <laughs> ใช้ตังค์เพื่อแก้ปัญหานะครับซึ่งแม็กนะครับจะเคลื่อนไหวอย่างว่องไวนะครับการโจมตีของเธอคือยิงกระสุนรวดเร็วนะครับผมท่าไม้ตายของเธอช่วยเพิ่มความเร็วให้กับเธอและพันธมิตรนะครับผมไหนมีเสื้ออะไรบ้างวะเนี่ยโอ้มันต้องซื้อเลยครับเนี่ยไม่เป็นไรเรามาลองใช้กันก่อนเลยดีกว่าครับผมไปมาเลยครับเรามาลองใช้กันก่อนนะฮะมันจะยิงแบบนี้เหรอ อ๋อนี่ไงครับยิงปั๊บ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 โอ้ยโอ้ยยิงแรงอยู่นะทีละสามร้อยนะผมโอเคแล้วถ้าถ้าไม่ตายล่ะปึ๊บ อ๋อนี่ไงครับเพิ่มความเร็วนะครับผมโอ้ยมันไม่กระจายนะครับตัวนี้ มันไม่กระจายแต่มันกระจุยนะ <laughs> เออเจ๋งเป้งนะผมมันจะเพิ่มความเร็วให้กับคนที่อยู่ในวงนี้แน่เลยนะครับครับโอ้ยเจ๋งดูเจ๋งเจ๋งเจ๋งดูวะเจ๋งดีนะครับผมเจ๋งดีโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันในศึกชิงอัญมณีก่อนก็แล้วกันนะครับมาดูซิว่าตัวนี้จะโชว์ฟอร์มได้ร่อยแค่ไหนนะผมโอเคเล่นกันเลยมาที่ศึกชิงอัญมณีนะฮะ เราก็อยู่ฝ่ายนี้เหมือนเดิมโอเคลุยไหนมันวะยิงไปก่อนครับเออยิงไกลอยู่นะ ยิงไกลแค่ได้เลยนะครับนะเออโอเคตายหงไปแล้วตายหงตายหงไปเออเออมาสินะเพิ่มความเร็วด้วยนะครับไปตายไปซะตายไปซะมึงนี่โอ้โหพลังไม่ค่อยแรงเลยนะครับนะอันนี้มานี้ก่อนมานี้ก่อนเราต้องคุมมันเอาไว้ให้ได้นะครับยิงไปปั๊บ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  เออมาสิมาสิยิงเออยิงโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดซอยผิดซอย <laughs> ยิงไปผิดซอยนะครับเออไปต่อไปต่อเออไต่หงไปซะ ไหนวะเนี่ยโอเคเพิ่มความเร็วไปเลยปึ๊บมาเออเอออ่าไปสิมาสิมึงมาสิมึงอ้าตายโองไหนวะมึงอยู่ไหนวะ ไหนวะโอเคยิงไปยิงไปก่อนทำลายคู่ต่อสู้ไปเออเรียบร้อยดีดีไหนวะอยู่ไหนวะโอเคนับถอยหลังแล้วนะครับยิงไปยิงไปเอาให้ตายเอาให้ตายนี่อีกหนึ่งทีเฮ้ยเพิ่มความเร็วไปก่อนเออโอ้ยหลบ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 เพิ่มความเร็วแล้วก็หลบนะครับยิงเรียบร้อยนะครับ อุ้ยตัวหุ่นยนต์นั้นเจ๋งมากเลยนะครับนะ เรียบร้อยครับผม แบบนี้เราก็สามารถเอาชนะมาได้โอเคครับด่านต่อไปกันเลยดีกว่ายี่สุดยอด เจ๋งเลยไหมล่ะเมืองแล้วเราก็มาที่ศึกชิงอัญมณีอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ ทีมงานเราตอนนี้โอ้มีตัวหุ่นยนต์มาอีกแล้วนะครับเนี่ย น่าจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับนะ เอ้ยดูว่าเหมือนวะ <laughs> ไม่รู้ลืมยิงปึ๊บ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 เออตายไปแล้วหนึ่งนะครับอีกหนึ่งยังไม่ตายเหรอเนี่ยยังไม่ตายใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมึงอยู่ตรงนี้ยิงสิครับยิงสิครับนี่ปั๊บมาปั๊บมาปั๊บมาเออ ตายโหงเราก็มาเฉิดฉายกันใหม่เลยนะครับเมื่อกี้มีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะอยู่ตรงนั้นเลยยิงสิครับยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปอีกนะครับเออปั๊บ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 เพิ่มความเร็วกับเพื่อนก่อนครับมาเออเพิ่มความเร็วแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงปึ๊บเรียบร้อยไหนอยู่ไหนอีกมึงอยู่ไหนอีกไอ้บักหำมาเลยนะครับนี่นี่ตายห่าไปเลยยิงระยะไกลนะครับระยะไกลของเราโอ้โอ้ my god โอ้ my god เออดีว่าเพื่อนช่วยนะครับนี่ยิงไปก่อนเพิ่มเพิ่มความเร็วก่อนหนีหนีนะครับเออ <laughs> เฮ้ยเพิ่มความเร็วแล้วหนีเจ๋งเลยปึ๊บนี่นะเรายิงแต่ auto อย่างเดียวเลยนะครับผมเล่นในคอมนี้เล่นยากเป็นไงเป็นไงมึงเป็นไงเป็นไงปึ๊บโอเคเพิ่มความเร็วก่อนหนีหนีครับท่านยิงไปยิงไปก่อนฮึบฮึบเรียบร้อย <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไงนับถอยหลังแล้วนับถอยหลังแล้วนะครับอ่าเพิ่มความเร็วก่อนเพิ่มความเร็วก่อนยิงยิงไปยิงไปอีกทีเรียบร้อยมามาโอ้โอ้ my god โอ้ my god หนีหนีอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมมาเฉิดฉายกันต่อมาเฉิดฉายกันอย่างต่อเนื่องนะครับเออมาสิมาสิมาสิหนีก่อนหนีเพิ่มความเร็วแล้วหนี <laughs> เออตัวนี้ไว้หนีอย่างเดียวโอ้ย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 อ่ะเดี๋ยววันนี้โดนโดนฝ่ายเดียวกัน <laughs> มาเลยครับเรียบร้อยเอาชนะมาได้ด่านนี้เนี่ยเอ้โอ้ยพี่แม่นปืนนะครับผมปืนสองบอกเป็นผู้เล่นโดดเด่นนะครับ เรายังไม่โดดเด่นเลยสักทีเนี้ยต่อมาเรามากันที่ศึกชิงบอลประตูเล็กกันดีกว่านะครับผมมาดูซิว่าตัวนี้จะโชว์ฟอร์มในด่านนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับผมโอเคลุยกันเลยไหนวะเนี่ยพวกเมืองมึงต้องเจอความเร็วเป็นของปีศาจอย่างกูมาเลยครับไหนไหนอยู่ไหนแล้วยิงสิครับเออยิงไปแต่ไกลยิงไปแต่ไกลยิงไปแต่ไกลด้วยไม้เซปติกไม้บาซินนี่โอเคครับไปครับ มาเลยมาเลยอยู่ไหนพวกเมืองนี่เตรียมตัวยิงสิครับปึ๊บเออบอลไฟไปเลยกันมากันต่อในยกที่สองเลยนะครับนะยิงยิงไปเออ auto อย่างเดียวเลยเอาตามมาเลยวิ่งกันอย่างต่อเนื่องครับผมพวกมึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเอ้าส่งมาด้านนี้แล้วกูส่งทำไมวะเนี่ยเออโอ้โหเพื่อนกูยิงได้เก่งมาก แล้วเราก็เอาชนะมาได้เฉยเลยนะผมเมื่อกี้กดผิดไปบ้าบอ ขอเล่นอีกครั้งก็แล้วกันนะครับเนอะมากันที่ศึกชิงบอลกันอีกสักครั้งก็แล้วกันนะผม เจอกับทีมใหม่ ใช้เลยกว่าเดิมยิงยิงไป ยิงไปยิงไปอย่างเดียวยิงไปอย่างเดียวเออเพิ่มเพิ่มความเร็วแล้วนะครับยิงยิงไปตายห่าไปแล้วนะครับโอเคมาเลยมาเลยโอ้โหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากเมื่อกี้ยิงสิครับนี่แน่อัดเข้าประตูยัดเข้าไปเลยมากันยกที่สองครับผมยิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่เอาไว้ตายเอาไว้ตายตายไปแล้วเออวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อก่อนกูหนีก่อนนะครับโอเคไอเอลปีโมอยู่นั้นอ้าเดี๋ยวอึบโอเคเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วยิงไปเออเดี๋ยวก่อนเออตายห่าไปแล้วนะครับเดี๋ยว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 เจอพิษเจอพิษยิงยิงสิครับนี่ เออยิงไปเลยเอาเอาเออโอเคกระเด็นกระดอนเข้าไปเฉยและเราก็โอ้เป็นผู้เล่นเด่นเฉยสุดยอดนะ เป็นไงละเมืองเจ้าแห่งความเร็วนะผมดื่มสายฟ้าไปแน่เลยเมืองเนี้ยต่อมานะครับผมขอมาที่ประจันหน้าแบบทีมคู่กันก่อนนะครับผมไปดูซิว่าตัวนี้จะคู่กับเพื่อนได้ดีแค่ไหนนะครับมันเป็นตัว support นะครับตัวนี้เนี่ยโอเคลุยกันเลยไหนมาดูซิว่าเพื่อนเอ้าเฮ้ยตัวเดียวกันเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ยเจ๋งเป้งนะครับ <laughs> ตัวเดียวกันเฉยแล้วทำไมมึงไม่มาวะมาดิเร็วเออมานี้มึงจะไปไหนยิงสิครับอ่ายิงสิครับช่วยกันช่วยกันช่วยกันเร็วยิงยิงให้ตายยิงให้ตายยิงให้ตายอีกทีฮึบอ่าเฮ้อได้มาแล้วหนึ่งนะครับเพื่อนกูตายไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องมาเอากล่องก่อนนะครับผมตรงนี้มีอยู่สองกล่องไหนเพื่อนกูวะเนี่ยเพื่อนจะกลับมาแล้วนะครับเออเอาไปก่อนเอาไปก่อนอีกสักกล่องนะครับโอเคยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงเร็วเออเออเออหนีก่อนนะครับเออหนีก่อนไว้หนีอย่างเดียวนะ <laughs> ไว้หนีเลยบอกเลยโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มาแล้วมาแล้วยิงยิงตายห่าไปซะนะครับเออยิงไปก่อนยิงไปก่อนนะครับนี่เออยิงสิครับนี่อีกทีเออ <laughs> ทีมงานแห่งความเร็วนะครับสุดยอดเลยเอาชนะมาได้นะฮะ เจ๋งเป้ง เป็นไงล่ะเจ้าแห่งความเร็วนะครับผมเมื่อกี้ไปทีมคู่แล้วนะครับขอมาที่แบบคนเดียวเลยมาชัวร์ฟอร์มให้โดดเด่นไปเลยนะครับผมโอเคลุยโอ้กูเกิดตรงกลางเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยอันตรายมากนะตรงกลาง มาเลยมาเลยมึงอ่ะไปหนีก่อนมานี่ก่อนโอเคยิงสิครับยิงยิงไปเออเอออีกทีเออเป็นไง <laughs> ได้มาเลยนะครับสองไอเพนนีอยู่นั่นเลยครับเนี่ยไอเพนนีใช่ไหมมึงเออไปเรียบร้อยตายหาไปยิงไปก่อนนะครับผมเราต้องเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะฮะโอ้ยตรงนั้นครับกำลังปาชาดากันอย่างเมามันเลยนะครับกูขอแจมกูขอแจมไว้นี่กูขอแจมมานี่เออ <laughs> กูที่สายแจมบอกเลยโอ้โหโอ้โหมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเหลืออีกสามคนนี่อยู่ตรงนี้กันหมดยิงไปครับเออเออยิงไปมาเลยมาเลยมึงนั่นไงครับมาแล้วเออมานี่เลยมานี่ยิงสิครับนี่เออเออเออเป็นไงหนีหนีมึงหนีใช่ไหมนี่เรียบร้อยนะครับประจันหน้าแล้วมาเลยมาเลยจ้ามึงจ๋ามันหลบอยู่ตรงนั้นแน่นอนหลบอยู่ตรงนั้นแน่นอนนั่นไงนั่นไงมันหนีไปแล้วนะครับมันหนีแล้ว <laughs> มึงอย่าหนีสิวะเอ้ยแน่จริงมึงมาสู้กันสิ ว่ามันหนีเข้าซอกว่ะเฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยหนีเข้าซอกนักใช่ไหมนี่ very good และพี่แกก็สามารถเอาชนะมาได้นะผมโอเค อีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับมาเริ่มกันเลยครับมาเราก็เกิดที่ตรงกลางอีกแล้วเหรอครับเนี่ยทำไมมีแต่ตรงกลางเลยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นยนต์ไอหุ่นยนต์อ่ะไอหุ่นยนต์นี้ตายไปเลย <laughs> ตายห่าไปเลยของเราตรงกลางนี้เราขอเก็บให้หมดเลยนะครับ ยิงไปโอเคได้มาแล้วสามกล่องนะครับและตอนนี้เราก็ได้มาแล้วถึงห้ากล่องเลยนะครับนะเออตรงนู้นกำลังปาชาดากันอยู่นะครับเราขอไปแจมดีกว่าเออเออโอเคได้มาแล้วหกนะครับยิงสิครับเออเดี๋ยวก่อนนี่ยิงนี่ก่อนนะครับเราเล่นในคอม auto อย่างเดียวเลย <laughs> หนีก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออโอ้ยโอ้โหนี่มันปาชาดากันเองเลยไอ้กูแจมกูแจมกูแจม เป็นไงเป็นไงสายแจมไหนไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละครับเนี่ยเหลือแค่สามตัวเท่านั้นนะครับเราไว้ใช้ท่าไม้ตายเพื่อหนีอย่างเดียวนะครับผมปาชาดากันแล้วนะครับนี่นี่แจมแจมครับเออแจมแจมต่อสู้ไปแจมเออเออเร็วหนีหนีมึงหนีใช่ไหมเออเดี๋ยวก่อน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 ยิงไป <laughs> เฮ้ยสุดยอดตัวนี้ ความเร็วไว้หนีอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะผมสุดยอดเฮ้ยด้านบนเราได้เบากล่องเบาใหม่ด้วยนี่ จะได้ตัวอะไรหรือเปล่าครับ เมิบเมิบไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ส้นเตียนอะไรเลยโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมตัว น้องแกนะผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับนะมันจะใช้ยิงนะครับผมแล้วก็พลังยิงของพี่แกก็คือสี่หลอดกันเลยทีเดียวนะครับสุดยอดมากเลยแล้วก็พลังถ้าไม่ตายนะผมเอาไว้หนีได้นะครับ <laughs> ไว้หนีอย่างเดียวเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ